เจนนี่ BP ถูกแฟนคลับ V BTS ถล่มอย่างหยาบคาย หลังจากมีคลิปหลุดของทั้งสองที่ปารีส กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ลากยาวมาจนถึงปัจจุบันเลยล่ะ เรื่องของเรื่องคือเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่เดินจับมือกันบริเวณริมแม่น้ำแซน กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส หนุ่มสาวคู่นั้นถูกระบุว่าเป็นศิลปินดังจากเกาหลีใต้ นั่นก็คือเจนนี่จากวง BLACKPINK และ V จากวง BTS หลังจากที่คลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลชาวเน็ตมากมายก็ต่างพากันแสดงความยินดีกับทั้งสอง โดยเฉพาะแฟนคลับของเจนนี่ก็พากันแซวพากันพูดเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะยินดีกับเรื่องราวของทั้งสอง เพราะหลังจากที่คลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลไม่นาน ชาวเน็ตจำนวนหนึ่ง ย้ำนะว่าจำนวนหนึ่งไม่ได้เหมารวมแต่อย่างใด โดยเฉพาะชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับของ V และของวง BTS ต่างก็พากันมาถล่มอีโมจิและถ้อยคำหยาบคายต่างๆ ในช่องคอมเมนต์ของรูปภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวของเจนนี่ อีโมจิส่วนใหญ่ก็คืออีโมจิอ้วก อีโมจินิ้วกลาง อีโมจิอุจจาระ อีโมจิโถส้วม และอื่นๆ ส่วนคอมเมนต์ต่างๆ ก็หยาบคายจนถึงขั้นที่ไม่สามารถเอามาลงบทความได้จริงๆ เหตุผลที่พวกเขาทำแบบนี้ จากที่ไปนั่งอ่านและนั่งฟังมา พวกเขาพูดประมาณว่า V คือศิลปินที่มีแฟนคลับทั่วโลก เขาดังมากๆ และไม่ควรจะเป็นของใครในช่วงเวลานี้ เข้าใจว่าศิลปินก็คน แต่เขาไม่ใช่คนธรรมดาที่เหมือนเรา เขามีวันนี้ได้เพราะแฟนคลับ ดังนั้นเขาก็ควรจะตอบแทนหรือทำอะไรเพื่อสร้างรอยยิ้มให้แฟนคลับ เจนนี่เป็นผู้หญิงไม่ดี ส่วนเหตุผลที่เอามาบอกว่าเจนนี่เป็นผู้หญิงไม่ดีคือ ผู้หญิงด้วยกันดูออก อันนี้เป็นมุมมองจากแฟนคลับ BTS ชาวไทยท่านหนึ่ง หลังจากที่ช่องคอมเมนต์โดนถล่มอย่างหนักมาสักพักนะ ตอนนี้กลุ่มแฟนคลับและคนที่ต้องการจะ support เจนนี่ก็ต้องพากันมาคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อข่าวใหม่ๆ ให้ผู้ชมผู้ฟังได้ติดตามกัน ขอบคุณค่ะ